สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ชัยไทยเกมเมอร์ก็จะมาเล่นเกม Half-Life: Opposing Force นะครับโอเคในเกมนี้มันจะเป็นเนื้อหาเสริมของ Half-Life 1นะครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นทหารนัวิกโยธินสหรัฐอเมริกานะครับได้ถูกส่งไปทำภารกิจในสถานีวิจัย Black Mesa นะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โหมดเทรนนิ่งรูมกันก่อนเลยนะครับเริ่มมานี่ก็เจอจากนรกก่อนเลยนะครับ My goal is simple. The right now, you are all my my is simple. You will not speak until spoken to. You will not sleep unless told to do so. When I ask you to jump, you will reply with, How high? Do you get me? Sir! Yes, sir! What's your name, dirtbag? Sound <laughs> off like you got a pair!

ล,ลงไปบันไดตรงนี้นะครับแล้วก็ออกประตูนี้ไปเลยนะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับแต่ว่า <c oughs> ด้านบนนี้เหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งคุยกับทหารอยู่นะเออพี่เหี่ยวสักกบ้าเนีย Oh, เหมือนจะคุยอะไรกันไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราก็ผมนักศึกษาวิชาหอนเอเดียนเชฟอร์ดขอรับการฝึกครับแทงปลาไหลสิบครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคขอบคุณครับท่านภปแหละ <c oughs> Okay, Alright, maggot listen up. I don't care what your previous outfit was like, but around here we do things my way. Follow my instructions carefully, and by the end of the day, I'll have you eating danger and crapping victory. Now move your butt, soldier. I will meet you on the other side in the armory. Okay, Ah, <coughs> okay. Need... Mounted on the wall below me, you will see a PCV! This is a Powered Combat Vest! Use it correctly and I guarantee it will waste. save your life! Your PCV is able to recharge from battery power, or it can interface and recharge with commercial, military, and HEV charging stations! One, two. What are you waiting for? Grab that PCV and get it fully charged! Trust me, maggot, you're gonna need it! I'll in capabilities. meet demonstrate some area the next you your to of best โอ้โหโอเคอันนี้ก็จะเป็น power combat vest นะครับเป็นชุดเกราะเออสำหรับออกลบนั่นเองนะก็ให้เรากดชาร์จชุดนะครับชาร์จให้เต็มเลยนะอะไรวะหมดแล้วเหรอโอ้ขี้งก โอเคครบแล้วไปเทสไฟลิไฟไฟงแชมเบอร์อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นเออ่ถ่ายรูปติดบ,บัตรนักศึกษา,าวิชาทหารนะครับโอเคเอ้าวเฮ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ยฮะมึงยิงกูทำไมเนี่ยฮะกูมาถ่ายรูป You're gonna have to pick up the pace, dirtbag. My beloved core does not have the patience to wait around for your worthless butt. The following areas will simulate many of the environmental hazards you are likely to encounter in the field. Run through it as quickly as you can and try to avoid taking too much damage. marine a can make a see worth it I will if i you you l up โอเคห้องต่อไปนี้จะเป็นห้องเป็นห้องทดสอบสถานะอะไรต่างๆนี่นะโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะอันนี้จะเป็นอะไรเฟมเบิลลิควิดเหรอวัตนาลิควิดโอเคดำลงไปอุ้ยโอ้ พอซวมนี่ว่ะแหวะเหม็นยี่แหวกเม็ดยี่อุ้ยแล้วใครทำน้ำหกเนี่ยโอ้โหโอเคอือ้าไฟฟ้ารั่วอีกอ้า,ฟาไฟช็อตอีกเนาะโอ้โหเอาแก๊สรั่วอีกเอ่ะเอาเข้าไปเออ,อ ไม่มีช่างซ่อมท่อซ่อมไฟมั่งเลยเหรอเนี่ยสงสัยกินงบหลวงกินงบหลวงกินหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหถังสารพิษถังขยะโอยโอ้ proceed through that door into the small staging room and await my instructions. Okay, <coughs> training. and where there's smoke, there's fire. you better move it, soldier. in addition to providing protection, your pcv has other capabilities. once the light goes out, the door in front of you will open. activate your night vision goggles to navigate this maze and exit on the other side. โอเคให้เรากดเปิดกล้องสองกลางคืนนะครับอ่าแล้วก็เดินไปตามทางนะครับปุ๊บอยู่ทางไหนอ่ะมึนงงงงอยู่ทางไหนอ๋อเจอแล้วอ่าโอเค โอเคเดี๋ยวเราออกไปจากประตูตรงนี้นะครับอ่จานนรกมาแล้วอต้อกมาต้อนรับเลยอันนี้จะเป็นการฝึกสมรรถภาพทางร่างกายนะครับเบสิคเทรนนิ่งนะไปกระโดดปุ๊บอ่า รอดสิ่งกีดขวางพึดอ่ากระโดโดข้ามไปรอดต่อไปขึ้นเออบันไดไมาอเ่ะไต่คอนไม้ครับอ่าโอเคเคลีย that! equally! Okay. flows n a a t u r l สถานีต่อไปไ,ปไ,ไ,ไ,ไต่เชือกนะลบลบคอสนะโอเคเดี๋ยวเรากระโดดไต่อึดอึดแม่งถ้าเป็นของจริงนะโอ้ยขาดเจ็บ ถ้าเป็นชีวิตจริงนะตกลงน้ำตลอดอไ่เชื่อมไม่ขึ้นเอออ่ะไ่ขึ้นไปเอออ่าอ่าก็สวิงอ่ะโ <c oughs> อเคลงบันไดครับ momentum your s w i โอเคเดี๋ยวเราต้องเกาะเชือกนะครับให้ข้ามข้ามไม่พ้นน้ำตรงนี้นะเออเอาละ rope rope me โอโ้ตรงนี้จะยากขึ้นอีกหน่อยนะก็คือกระโดดจากเชือกเส้นนี้ไปอีกเส้นหนึ่งนะ ออ้ยเอ้ยไมไม่ผลทำไมมันยากงี้วะเอาใหม่ออ้ยไม่ผลโอ้ชีวิตโอเคอึดยึดยึดยึดเด็ดเด็ดนะไปไปสวิงสวิงสวิงออ้ย your problem soldier get back up and try it again <laughs> i'm almost impressed soldier meet me in the next section and let's see if i can shake you up a bit <laughs> you better move like you got a purpose โอเคเดี๋ยวเก็บพยาบาลก่อนไลฟ์ไฟแลนด์โอเคขึ้นไปดูข้างบนอ๋อโอ้โหอ๋ออันนี้บุกบุกบุกนี่ว่ะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าดยวิธีการโผล่ไม่ได้ เออเอโอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยจะเฮ้ยโอ้ยเล่นกระสุนจริงนีหว่าระเบิดจริงด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอียแล้วโอ้ย อ,อมึงเล่นอะไรกันเนี่ยมึงเล่นอะไรกันมึงออกกระสุนจริงระเบิดจริงมาเล่นเลยอย่างนี้เลยเหรอเฮ้อภาษีกูมาใช้อย่างงี้เหรอโอ้เดี๋ยวเรื่องถึงบิ๊กแดงเมื่อไหร่นะมึงปลดออกจากกระสุนให้หมดเลย your weapon is your best friend. it is your only friend. and to be more effective soldier, you must master your weapon. okay. On the uh... table. you will see your standard issue sidearm. pick it up and step over to the pistol range. the object of this exercise is to familiarize yourself with the functions and use of your weapon. the goal is for you to place six shots within the inner circle of each target. you may begin. okay. i need to pin more. หมดฝึกปืนเอ่ยิงปืนสั้นนะโอเคปืนที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะเป็นปืนดีเซอร์ t อเกิลนะครับกระสุนบรรจุได้7นัดแล้วก็สำรองได้ถึง36นัดนะครับปืนนี้ติดเลเซอร์ได้ด้วยนะครับก็เวลายิงปุ๊บอ่ะถ้าอยู่ในโหมดเลเซอร์เนี่ยจะยิงแม่นขึ้นนะครับแต่ถ้าปิดโหมดเลเซอร์ปั๊บเนี่ย ความแม่นยำจะน้อยลงแต่ว่าอัตราการลั่นเนี่ยจะเร็วขึ้นนะอะไรโอเคทดสอบยิงโอเคระยะห้าสิบเมตรโอเคแม่นแม่นแม่เจ็ดสิบห้าเมตรโอเค อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะแบบอ,อไม่ติดเลเซอร์ <c oughs> โอ้โหมือปืนมือปืนเป้าสะอาดนะยิงไม่โดนเลยโอเคปะโอเคคืนปืนให้เออสอหขอ,เ,อ,อเขาเรียกว่าอะไรนะผู้คุมอาวุธมานั่นแหละ มีปืนอะไรบ้างเนี่ยปืนกลหนักโอ้โหปืนเยอะเยอะอยู่นะเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลนะครับกระสุนบรรจุได้5นัดนะครับแล้วก็มีกระสุนสำรองอีก15นัดนั่นเองนะ This you will be firing at targets both moving and stationary at medium-long and extreme ranges as you will notice your sniper rifle comes equipped with a scope use this scope to magnify your view making the distant targets easier to see Okay, my distance you will notice three stationary targets partially concealed เล็งเป้าอ่าโอเคสองแล้วอ่าสามโอ้อันนี้เป็นเป้าเคลื่อนที่นะโอเคลีโหลด โอ้เป่าเคลื่อนที่ระดับระดับที่สองโอ้โหไปไหนวะเนี่ยมึงอยู่เฉยๆกัน <Make sure S 1> ได้ยวะอ่ามาแล้วอันแรกอันแรกอันแรกอันสองอ่าไม่โดน

<sweat> <sweat> Training All right, dirtbag, you've proven yourself a capable grunt. Now, let's see if there's any leadership qualities in that sorry carcass of yours. To become an effective leader, you must familiarize yourself with the skill set of each soldier in your platoon. The first type of soldier you will meet is the engineer. Engineer. โอเคอันนี้จะเป็นการใช้งานเพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับโอเคอันนี้เขาเขาจะเรียกว่าอะไรนะทหารวิศวะหรือเปล่าสามารถเชื่อมออ่ประตูได้ได้นะอะ <Yes, sir. S 1> ละเรียกเขาให้ไปตรงจุดนี้นะครับไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมแล้วเดี๋ยวเพื่อนร่วก็จะทำการปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับ Once you've breached the room, proceed through the door, and meet the next type of soldier. The medic can be one of the most valued soldiers on the field. They have the ability to heal both you and your fellow squad members. To receive medical attention, simply hold down your use key, and the medic will apply first aid. โอเคอันนี้เขาเรียกว่าแพทย์สนามนะครับคอยปรมพยาบาลให้เพื่อนนั่นเองนะให้เรากดใช้งานเลยนะครับโอเคเต็มแล้วนะครับมึงใช้อะไรฉีดให้คูวะมอร์ฟีนปะเนี่ยหรือว่าโคเคนเออ,อ Okay, uh, soldier, during the course of your missions, you may not be in direct contact with your squad. In these situations, you will need to utilize any available military radios. These radios can be used to call in reinforcements or gain vital military intelligence. Approach the radio and use it, soldier. Okay. Ah, Okay, อ่าแล้วกำลังเสริมก็ลงมานะครับโอเคโอเคโหมดเทรนนิ่งรูมก็จบลงไปแล้วนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็จะเป็นเข้าสู่เนื้อเรื่องของเกมนี้แล้วนะครับ o b s i n g Half-Life o b s o s i n g Force นะครับโอเคก็ขอจบคลิปไว้แต่เบียงเท่านี้ก่อนล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ